เอเจอนี่ไบค์ไทยแลนด์ภูมิใจเสนอ ทริปแอ่วเหนือกะเจ้า ถ้าเขาจะรักขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็รัก
ขนมปังปิ้ง มีปาท่องโก๋เนาะ โหมีสลัดอะสลัดทุกอย่าง อืม แต่ว่ามีขนมไทยด้วยเนาะ เป็นแบบว่าเป็นถ้วยๆเล็กๆน้อยๆเนาะ มีขนมหม้อแกง โอ้โห ฟักทอง ขนมชั้นโอ้โห
ต้มเนื้อปลาทู
เพียบเลย อืมน่าอร่อยเนาะแล้วก็มี ผลไม้โอ้โห ส่วนมีของหวานด้วยอืม นี่มีขนมใบตอง
มีนมสดให้กินด้วย
อืม อ๋อครับ
น่ากินมากเลยค่ะ
ครับผม <laughs> นี่มีคอนเฟกต์ด้วย มีทุกอย่างเลยเนาะที่นี่ อืมดูนี่ พะโล้ ของโปรดเลยพะโล้ร้อนๆตอนเช้า มีปลาทอดเนาะอันนี้ก็ ข้าวต้มเต้าหู้หมู นี่ลูน่า ฟินไหม
กินให้อิ่มนะ
ไปละ ฮะ
กินให้อิ่ม
อิ่มอยู่แล้วเข้ามาไม่ต้องกินนะ <laughs> กินเย็นทีเดียว ดูบรรยากาศรอบๆครับ อืม ของน่ากินทุกอย่างเลยอะ
พูดแล้วหิว
หิวเหรอเมื่อคืนก็กินแล้วนี่ กินเซกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองแต่บรรยากาศดีมากเนาะหัวเช้านี่ก็อาจจะหม่นๆหน่อยเดี๋ยวสักพักแดดก็ออกละเมื่อคืนถึงกี่ทุ่มห้าทุ่มครึ่ง เอ้ยเที่ยงคืน
เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนนั่นแหละสิบสองชั่วโมง
เกือบเช็คอินไม่ทัน
เที่ยงวันยันเที่ยงคืน อืมน้ำมะตูมแต่เช้าเลย
มาตูมจริงๆ
อืม วันนี้เราไปนอนที่ไหนแม่สายเหรอ สูงสุดเลยใช่ไหมเนี่ย ของของสยาม เหนือสุดนี่ต้องเหนือสุดของสยาม ไป ไปขึ้น หนึ่ง สองสาม สาม สาม หนึ่งเดี๋ยว หนึ่งสอง สาม อีกที หนึ่งสองสาม เอ้ย ลุย อืม โอ้ยอะไร <laughs> จ่าเฉย ไม่ร้อนมากเลย <laughs> จะเฉยพกวอด้วยใส่ผ้าปิดจมูกอีก <laughs> แน่นอนแน่นอน พักบ้างอะไรบ้างนะจ่าเฉยผมเป็นห่วงจ่าครับ ไปแล้วจ่าพักผ่อนบ้างเด้อ โอ้ สวยมากถนนสวยมากครับ โอ้สบายสบายไม่ร้อนมากนะโอ้เย็นเลย <laughs> เซนเกียร์ไป โอ้ โอ้โห โค้งครับ เอ้ย อือหือ นะครับโอ้สวยมาก โอ้ อากาศเย็นดีฮะสบายสบายเนาะไม่ร้อนจนเกินไป โอ้โหสวยเลย โอ้ สวยมาก โอ้โห อืมโค้ง อยู่ในเขตอำเภอท่าวังผาน่านครับ เชียงราย หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโล พะเยา หนึ่งร้อยหกสิบสาม กิโล โอ้โค้ง โอ้โค้งซ้ายโค้งขวาครับ <laughs> โค้งซ้ายโค้งขวา อือหือ อือหือ อือหือโค้งซ้ายโค้งขวาพลิกซ้ายพลิกขวาใหญ่ พลิกอีก เออเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกเป็น ปิ้งปลาหมึกเลย โอ้โหสะพานสวยมาก โอ้ บรรยากาศดี โอ้
นี่ไงอุทยานเนี่ย เข้าไปดูหน่อยแล้วกันเผื่อได้ตาประทับ เดี๋ยวเรามาล่ารอยปั๊มดีกว่า นี่ไงอุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกิน เดอะแก๊ง เอ้ยวัยรุ่นครับ <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้สวยนะ โอ้ นี่ สวยนะ น่าแวะทุกที่ โอ้โหดูวิว วิวชาไข่มุกวิวหลักล้านอ่ะ <laughs> อิจฉาเลยวิวหลักล้านอ่ะดูดูดิ เห็นไหมล่ะเนี่ย อืม วิวหลักล้านกันเลยทีเดียว นี่ไง พี่ จอดข้างในดิ ไปถามพี่เขา
มีอยู่แล้วแหละเอามาเลย
<laughs> เอาลง บรรยากาศก็ดีเหมือนกันนะนี่ ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่ต้องย้อน
เราจองไม่ได้ เราอ้อม
ใช่ นะครับเดี๋ยวให้สกอย ไปปั๊ม ตาอุทยานนะครับพอดีผ่านมาเนาะเราก็ไม่คิดว่าเออจะเจออุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินเนาะ และแล้วเราก็ได้หนึ่งครับ ไม่เสียเที่ยวจ้า ไปแล้วจ้า อุทยานแห่งชาติถ้ำสะเกินนี่มาเยี่ยมเยียนก่อนเนาะ มีโอกาสค่อยมาเดินศึกษาธรรมชาติ สวยนะโอ้ทางเข้าแบบ อารมณ์ขุนเขา อืม โอ้ย ดูดิ โอ้โห โอ้ยน่าชิวอ่ะ ถูกเมื่อกี้เราไม่ได้มองขวา นี่โอ้ เป็นฝายไง ทำเป็นฝาย โอ้ยเนี่ยโอ้ยนู่นไปแล้วน้อง นู่นห้องน้ำอยู่นู่น <laughs> โอ้ยชิวจัด โอ้ยมีก๋วยเตี๋ยวด้วย อุ้ยชิลเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาชิล รอบหน้าเดี๋ยวมาชิล โอ้โหแบบ เออต้องชมวิวก่อน โคตรจ้าบ โรงเรียนเพิ่งเลิก เอ้าน้องมาโรงเรียนด้วยเหรอวันเสาร์ เอ้าเขตพะเยา <laughs> ไม่ถึงกิโลเอง เขตพะเยาซะแล้ว น้องเป็นเด็กพะเยาไปแล้วอ่ะ พอข้ามไปซื้อของเมื่อกี้ก็เป็นเด็กน่าน โอ้ย อำเภอปงจังหวัดพะเยา อืม โห โอเค ถึงแล้ว อ๋อภูลังกาใช่ไหมตรงเนี้ย อันนี้อำเภอปงเหรอ จังหวัดพะเยาจ้า <laughs> มีติดสติกเกอร์ตัวเองเอาไปติดสักสองอันดิ โอเคถึงแล้วครับไป เดี๋ยวเราไป ดื่มน้ำชากาแฟเนาะเดี๋ยวเราจะเดินทาง ต่อกันไปที่เชียงรายไป โอ้โห มีแปะเพียบเลย มีบ้าเดินทางด้วย ขออนุญาตแปะนะครับ <laughs> นี่ไอ้น้องเที่ยวจังมึง ตรงนี้แล้วกันนะ ไปเบียดเขาหน่อย ถึงแล้ว นี่เอเจอนี่ไบค์ไทยแลนด์มาแล้วจ้า ภูลังกา
หมวกใหม่อ่ะ หมวกเมาคีเหรอ ไม่มีไก่ให้กิน
ทำไมต้องอยากกินไก่ด้วยอ่ะ
นี่ถ้าอยากกินไก่อย่างเดียวถ้าได้กินแล้วต้องกินให้หมดจานด้วย
เอาทำไมต้องกินไก่ให้หมดจานด้วย
ไก่ที่หมดจานก็ดีกว่าการที่หมดใจ
งอ ผาฮี ห้ากิโล นี่ชิปเหลือหนึ่งวิ่งขึ้นโหน่าจะหงาย อืม